ใช่ครับ
เท่ากับแอปพลิเคชันที่มีมาเนี่ยนะคะ เราดาวน์โหลดเข้ามาไว้ในโทรศัพท์มือถือแล้วมันก็จะเชื่อมโยงกับ
ถูกต้อง
Easy Pass ของเรา
โอเค
ใช่ครับ
ในแอปพลิเคชันที่ว่านี้ค่ะ มันมีลักษณะพิเศษอะไรบ้าง และเห็นว่าปัจจุบันนี้ก็มีการอัปเดตเวอร์ชันด้วย
ใช่ครับ แอปตัวนี้มันมีอายุมาก็เกือบ5 ปีแล้วนะครับ
โอเค
ค่ะ
ครั้งแรกก็เหลี่ยมๆหน่อยสไตล์ข้าราชการนะฮะ
ค่ะ
ผมก็เห็นรูปลักษณ์แอปมันไม่ค่อยสวยงามก็เลยให้ไปดีไซน์แอปให้มันโค้งมนหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็มอง benchmark ของร้านขายกาแฟยี่ห้อหนึ่งครับที่แอปมันสวยงามแล้วก็ใช้งานง่าย
ค่ะ
อ่าฮะ
เราก็เลยบอกว่าทุกครั้งที่ลูกค้าเข้าแอปต้องเห็นก่อนเลยว่าเขามีเงินเหลือใน บัตรเท่าไหร่
อ่าโอเค
เดี๋ยวคุณผู้ชมท่านใดยังไม่มีแอปพลิเคชันของเขา
นะครับ
นี่ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ search แบบนี้เลยค่ะ Exact Portal
Exact Portal
ก็จะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้
เราเขียนคำว่า Exact Portal
Exact Portal
ใน Line ที่ใน App Store
ขึ้นทันที ครับ
ค่ะ
หรืออะไร Google Play Google Store อะไรก็ได้
ครับ ครับ
โอเค
อ่าฮะ หรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่อัปเดตก็ไปกดอัปเดตด้วยนะคะณปัจจุบันนี้เขาเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว
ไงต่อ โอเค แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วพอลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยครับมัน
ค่ะ
ถ้าตัวอย่างลงตัวเนี่ยมันก็จะมา track down แล้วครับว่าอาจารย์วีระมี Easy Pass กี่ใบ นะครับ
นะ
อืม
แต่ละใบมีเงินเท่าไหร่
โอ้ยอย่า เออ
แต่ละก้อนท่านไปไหนมาบ้างในตลอด1 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
โอ้โหเว้ยเฮ้ยมันจะมารู้ความลับอะไรเราขนาดนี้
ผม track เอาให้หมด นะครับ
โอเคไม่เป็นไรเข้าใจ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 
<laughs> เอาเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์
แล้วไงต่อ
อันนี้มันก็เป็นหน้าใหม่นะครับชมใหม่แล้วก็สมัยก่อนนะลูกค้าบางทีพอเงินต่ำน้อยใช่ไหมเราก็บอกให้ไปกดแอปธนาคารเพื่อที่ว่าสมมติถ้ายอดต่ำกว่า200เนี่ย
ค่ะ
ก็จะตัดยอดธนาคารมาเลย
ค่ะ
200 บาทอาจจะ500
อืม
บาทก็ตามแต่นะครับก็
อือฮึ
จะไม่แก้ปัญหาเรื่องว่าวิ่งไปแล้วเงินไม่พอ นะครับ
อืม
อ๋อแก้ปัญหานั้นที่นู่นเป็นได้เลย
ใช่ที่เป็นแก้ปัญหาของนุ่นนะ
ค่ะ
โอเค
ผมก็คิดว่าเอ้ยมันมีวิธีหนึ่งว่ะที่จะจูงใจด้วยคือนอกจากเติมเงินตัดธนาคารแล้วตัดผ่านบัตรเครดิตก็ได้
อ๋อ ให้ตัดผ่านธนาคารไปเลย
ผ่านบัตรเครดิต
หรือว่าตัดบัตรเครดิตก็ได้
ผ่านเครดิตตัดบัตรเครดิตได้น้องนุ่นได้แต้ม
ค่ะ
โอเค
สะสมแต้มไงใช่ไหม
อ๋อ ใช่
ตัดผ่านบัตรเครดิต
ค่ะ
ก็ได้แต้มต่อแรกแล้ว แล้วเพื่อจูงใจให้คนมาใช้มากขึ้นเนี่ยผมจะมีระบบแต้มของการทางด้วยยิ่งใช้เยอะยิ่งมีแต้มของการทาง
อุ๊ย แต้มของการทางเป็นไงคะ นี่นอกเหนือจากแต้มบัตรเครดิตแล้วนะคะคุณผู้ชมแยกส่วนกันนะ
ใช่ครับ 2ต่อฮะ
แต้มของการทางคือยังไงคะ
ทุกๆ5 บาทได้1แต้ม
5 บาทรับ 1 แต้ม 1 คะแนน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่อยากเอาเปรียบลูกค้านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดผมจะเกาะตามบัตรเครดิตทั่วไปก็25 บาท1แต้มถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นทางด่วน40 บาทก็ได้ไม่มันจะมีเศษ15 บาทเหลือไง
ค่ะ
ลูกค้าไม่ได้แต้ม
อ๋อ
ผมก็เลยซอยแต้มลงมาให้เหลือ5แต้ม
ค่ะ
จะได้ขึ้น20 บาทก็ได้4แต้มขึ้น40 บาทก็ได้8แต้ม
ค่ะ
ทุกคนทุกบาทคุ้มค่า
แล้ว เอาแต้มไปทำอะไรต่อ
เอาแต้มเนี่ยครับก็เอาไว้แลกของรางวัล นะครับซึ่งช่วงเปิดตัวเราเนี่ยครับ
เอารวมแต้มแล้วขึ้นทางด่วนแบบไม่ต้องจ่ายเงินด้วยก็มีด้วยโอเค
ได้ครับ ก็ 5,000 แต้ม แลกได้100 บาท
ค่ะ
โอเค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 
ครับ
เว้ยอย่างนี้น่าสนใจ
5,000 แต้มแลก100 เนี่ย
น่าสนใจ